ส่งงานนะครับผมวันนี้ NPR 120 นะครับ ก็ ติดตั้งข้ออ่อน 2 นิ้วครึ่งนะครับ พร้อม ขยับ ตำแหน่งหม้อพักนะครับ นี้เป็นหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ หลายปีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ6 นิ้วนะครับ แต่คันนี้มัน ลูกค้าเพิ่งแกะฝา เครื่องนะครับ ฝาสูบออกมานะครับ ฝาเช็คครับ อันนี้ก็ปั๊มแก่นิดนึงนะครับ เสียงก็จะไม่ห้าวเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงกัน